มันคือหน้าที่นะ พี่ไม่ได้แกล้งหรือว่าทำให้นายหมดแรงเลย แต่มันคือโปรแกรมที่พี่เตรียมไว้ เพราะฉะนั้นฝึกให้จบให้ครบโอเคเปล่า นะครับ เดี๋ยวนี้พี่พามาเล่นท้องแล้วกัน หวังว่าจะรอดนะ จับเวลาเลยนะ โอ้โห ต้องเอาแบบ โทรศัพท์มาตั้งไว้เลยนะเนี่ย ท่าที่ 1 แทงเข่าซ้ายขวา วางเท้าไว้บนที่สูง นะครับ มืออยู่ที่ต่ำ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ 1 นาที รับรองรู้เรื่อง โอเคนะ นิ่งๆ ตัวนิ่งๆ มองไปข้างหน้า ไม่ต้องดูเวลาเดี๋ยวพี่จับเวลาให้เชื่อใจพี่ก็พอ นะครับ 1รอบจะมี2ท่า เพราะฉะนั้นท่าละ1นาทีนะครับ นี่คือท่าที่1ลองดู เกร็งหน้าท้องไว้เห็นไหม30วิผ่านไปไวเหมือนโกหก มันไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะฉะนั้น นายทำได้ นะครับ พี่พาเล่นบ่อยแล้วนะครับ เล่นเยอะๆ แกนกลางลำตัวท้องอะไรอย่างเงี้ย เล่นแต่อกแต่หลังแต่แขนตลอด นะครับอ่ะดูรอดไหมดูบรรยากาศเป็นยังไงฮะ มาเรื่อยๆละ15วิสุดท้าย ค่อยๆไปนิ่งๆไว้นะครับทำท่านี้มันก็จะทำให้ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงไปพร้อมกันทุกๆส่วนนะครับ5 4 3 2 1 เปลี่ยนท่านะครับ โดยที่เราไม่พักนะครับ มองไปข้างหน้าเตะขาตรงๆ ขึ้นลงซ้ายขวา ห้ามงอขายกไปทั้งขาเลย ก็จะตึงหน้าท้องยิ่งกว่าเดิม ลองดูเวลาเล่น ต่อเนื่องมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราโฟกัสได้ดีขึ้น นะครับ มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะแต่มันต้องฝึกๆหน่อย ไม่มีใครทำครั้งแรกได้หรอกนะครับท่านี้เราก็จะทำอีก 1 นาทีเช่นเดียวกัน พอครบเสร็จปุ๊บก็พักไปเลยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย1นาทีถึง1นาทีครึ่ง อย่าให้ถึง2นาที เราไม่ใช่ผู้หญิงนะ เราไม่ต้องพักนานขนาดนั้น โอเคป่ะ30วิผ่านไปเป็นยังไง เริ่มไม่ไหวละ เริ่มหมดแรงละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย endurance มันต้องฝึกนะครับ หลังแอนแล้วเห็นไหมเริ่ม ดุกดิกดุกดิกแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนิ่งๆก่อน ฝึกล็อกตัวให้ดียกสะโพกขึ้นนิดนึง นะครับ ถ้าเราทำท่านี้ไม่ได้ทำยังไงครู ก็เอาขาวางกับพื้นก็ได้ ไม่ต้องเอาขาที่สูง เพราะว่ายิ่งขาสูงยิ่งยาก นะครับ เป็นยังไงครับ นาทีที่2รอดไหม รอดไม่รอด โอ้โห อาการนะครับ แทบสุดเลย นะครับ เล่นแบบนี้3รอบนะครับ ค่อยๆไป เวลาพักจริงๆ ก็สามารถเพิ่มขึ้นได้นะ ผมก็ปรับให้เข้ากับนักเรียน เพราะฉะนั้นไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป ลองดู
เอาลองดู น่าจะรอด แข็งๆไว้ อย่าไปก้มหน้าเยอะ ไป ก้นไม่โด่งก้นไม่โด่งมองไปข้างหน้า
30วิ แทงเข่าอยู่หน้าอก ไม่มีท่าไหนที่ท้องโดนมากกว่าท่านี้แล้ว เป็นไง ดีใจไหม20วิ ฝืน เริ่ม แข็งๆไว้ อย่าเพิ่งหยุดนะถ้าไม่มีคำสั่งห้ามหยุด ค้างไว้ ยกขาขึ้นลงซ้ายขวาสูงๆยกขาขึ้นลง จิกขึ้นจิกขึ้นสูงๆห้ามงอ เอาให้ถึงนาทีนึง ไม่งั้นจะเริ่มใหม่ ไปแข็งๆไว้ ตึงท้องไปตึงหลังตึงขาตึงต้นขาด้วย เบาๆยกก้นขึ้นฝืนคุณจ้าฝืนดิ ฝืนไว้เดี๋ยวพักนานๆเดี๋ยวพักนานๆตอนนี้30แล้วจะจบแล้วยกก้นขึ้น จะจบแล้วไป ไหว ไป นิดเดียว15 วิ ฝืนๆไป 10 9 8 7ยกก้นขึ้น6 5 4 3 2 1โอ้โหคุณของจริงว่ะคุณเป็นอิสลามว่ะ นี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมนะครับกลายเป็นอิสลามเลยนะครับ ก้มหมอบเลยหมดแรงนักเรียนบอกโอ้โห ไม่ได้เล่นนานเหนื่อยเหมือนกันนะจริงๆเคยให้เล่นบ่อยนะแต่ไม่ค่อยชอบยอมฝึกเล่น คิดว่าเป็นท่าของผู้หญิงจริงๆผู้ชายก็ฝึกได้ผู้ชายไม่ต้องเล่นเครื่องไม่ต้องเล่น แต่อกแต่หลังแต่แขนอย่างเดียวก็ได้เล่นอย่างอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เจอกันตั้ง5วันนะฮะเล่นให้มันครบหน่อยนี่คือโปรแกรมต่อไปใช้ดัมเบลประมาณ9กิโล จริงๆผมใช้10แต่นักเรียนยกไม่ไหวผมก็เลย drop ลงเหลือ9กิโล นะครับจะถือเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับคว่ำมือลงนะครับ hammer curl ช้าๆล็อกศอกไว้ที่ศอกกว้างกว้างไปหน่อยนะเนี่ยไม่รู้จะกางศอกทำไมนะให้หุบศอกชิดลำตัว และยกขึ้น20ครั้ง นะครับรอดไหมดูนะครับ มันก็จะยากๆนิดนึงเพราะว่าหมดแรงแล้วผมเล่นต่อจากท่าเมื่อกี้เลย นะครับจริงๆถ้าพักแป๊บหนึ่งฟอร์มก็จะดีกว่านี้หน่อยแต่ผมอยากให้นักเรียนแบบ ฝึกหัวใจด้วยนะครับการเล่น weight มันก็จะเหมือน การกำหนดเวลาพักอะถ้าเราลองให้พักน้อยๆเนี่ยโปรแกรมมันจะเข้มข้นนิดนึง ลองฝึกดูก็จะมี2มุมนะครับก็จะมีคว่ำมือเป็น hammer curl เนี่ย กับแบมือแบบเนี้ยเห็นไหม แบมือนี้ก็จะเป็นต้นแขนด้านหน้านะครับ bicep curl ลองดูไปแบมือ 1อัดไปเลย
ไม่ขึ้นแล้วพี่
2หายใจ ยกขึ้นมา
ไม่ขึ้นแล้ว
เอาวาง
10 โลไม่ขึ้นเลย
9 โล
โอ้โห โลเดียว
โลเดียวแบมือ เด็กเล่นอ่ะ10 โลเล่นไม่ได้ผู้ชายกล้ามขนาดนี้ไป1 2อัดไป3เล่นให้จบไปเลย4 5 6ให้มันจบเซตนี้ไปเลย 7 8เอาเปิดแขนนิดหน่อยเอง 9ตัวจะโยกทำไม โยกทำไม ไป 10เอาอีก10 ครั้ง เอาให้จบไปคุณทำได้ฝืนไปขากับแขนคนละส่วน 1 2 3 4จะจบอยู่แล้ว 5ฝืนไว้ ฝืนไว้ 6 6แล้วไง 7 7แล้วไง 3 ครั้ง 2 ครั้ง อีกครั้งหนึ่ง โอเค
พี่เปลี่ยนท่าได้ปะ
เพิ่งเล่นแขนท่าแรกเอง
โอ้
แค่เสริมแขนมานิดหน่อยเอง
โห